มีเสาทานหลายต้นพอทนไหว เกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจ จำต้องแต่งงานกันไว้อาศัยกัน การแต่งงานเนี่ยคือเป็นการอาศัยซึ่งกันและกัน ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเมื่อแต่งงานกันไปแล้วก็เหมือนเพื่อน เป็นมิตรในเรือน เป็นเพื่อนผู้ที่เป็นมิตรในเรือน ยามเจ็บพระจันทร์ยังมีอาทิตย์ปองได้พบพ้องต้องกันเป็นครั้งคราว ชั่วและดีมีจนคู่กันนักช้ำและรักเป็นคู่พอรู้หมาย อันผู้หญิงเป็นคู่กับผู้ชาย นะวันนี้ น้อง ทิวลิปนะกับคุณหนุ่มเนี่ยเป็นคู่กัน จึงได้ มาพบได้มาเจอนะมา สร้าง นะครับบารมีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อไป
ฮะ อืม
3-4 ท่านนะ 3-4 คู่นะ มีการละคร2 ชุดด้วยกันนะ จะรุ่นเสือดำกับเสือใบนะคุณปู่นะ เพิ่งออกข่าวท่านเพิ่งปลุกเสกมา อายุท่าน105 ปีนะหลวงปู่เสือดำวัดศรีนวลใครจะไปกราบไปไหว้นะ คนเราเนี่ยอายุมากได้นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะคุณปู่ ชะอุ้ม ก็รายชื่อสำหรับฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นหมด